วัน นี่ก็เข้าวันที่สี่แล้ว นายกลับไม่รู้ไม่เห็นอะไรบ้างเลยเหรอ
หายไป ตายไป เออ เอาไปหลายคนแล้วนะ เมื่อไหร่จะเอาไอ้กลับไปอีกคนล่ะ อยู่มาตั้งหลายสิบปีแล้วนะ คอย คอยอยู่นี่แหละ เออ
เออในกลับว่าหลายคน มีใครบ้างจ๊ะ ฉันเห็นแต่มีคุณมนัสนี่นา
คุณหลวง คุณหลวงไปดีแล้วไปมีความสุขกับคุณน้อย เออ ไอ้ครับขอไอ้โชคดีนะครับคุณน้อย ขอไอ้โชคดี
ลูกสวาทไงในกลับ ถ้า มาเอาคุณเชษฐาไปอย่างลูกสวาทใช่ไหม
ใครบอกว่าคุณสวัสดิ์ ก่อนคุณสวัสดิ์ก็มี มีอีดิง อีดิงของข้า แล้ว แล้วก็คนนั้น แล้วก็รวมทั้งตัวเองด้วย ตาย ตายกันหมด
ใครกันบ้างล่ะในกลับ ไม่มีหรอก ในกลับน่ะหลงหรือเปล่า
ไม่ลงไม่ลืมจำแม่น เออ ก็ดังในอ่อนตาย แล้วก็ ท่านเจ้าคุณ สามี แท้แท้ ยังจับไปขัง แล้วก็รวมทั้ง ตัวเองด้วย แล้วก็ ก็
คุณประยงใช่ไหมในกลับ
เออ คุณท่านคนใหญ่ ไอ้กับไม่รู้ไม่เห็น คุณท่านคนใหญ่ไอ้กับไม่รู้ ไม่รู้อะไรทั้งนั้น เออ
ว่าไงล่ะในกลับ ที่เนี่ยน่ะมีห้องขังอยู่ที่ไหน ในกลับคงไม่อยากให้มีใครตายอีกใช่ไหม บอกสิ พาเราไปดูสิในกลับ พาเราไป
แม่จ๋า สงสัยจะไม่เห็นเราแล้วล่ะมั้ง พ่อพ่อจ๋า ลูกสวัสดิ์สงสารพ่อจังพ่อกับแม่คงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ถ้าพ่อตายพ่อมาอยู่กับลูกสวัสดิ์นะจ๊ะ ลูกสวัสดิ์เหงา ลูกสวัสดิ์จะได้มีเพื่อน
ในวันนี้ลมถึงแรงจัง
ขอให้เงียบๆก่อนเถอะ
เอ่อ อา
เฉยๆเถอะนะปิ่นสุดา
ปูปูจ๋า พ่อตายแล้วพ่อบอกก็จะมาอยู่กับหนู
อะไรเหรอ
แต่เอ๊ก็ดีเหมือนกัน ลูกสวัสดิ์จะได้มีเพื่อน ชัยโย พ่อตายแล้วพ่อจะมาอยู่กับหนู
ไม่ได้นะ ไอ้สับยอมไม่ได้อีกแล้ว ไอ้สับยอมไม่ได้โอ้ ต้องจัดการอะไรอย่างหนึ่งแล้ว โอ้
ว่าแกจะยอมบอกเราไหมคะ
ถ้าแกรู้นะคราวนี้แกต้องบอกแน่ๆ ตามไปเถอะค่ะ
เริ่มที่นายอ่อนตาย แล้วก็ อีดิ้ง ท่านเจ้าคุณ แล้วก็ คุณท่านคนใหญ่ แล้วก็ไอ้คลาย มา คุณสวัสดิ์ พอขันดี
ลูกเป็นอะไรลูก
หนูหนูเห็นภาพที่สั่นนะคะหนูก็เลยตกใจ
เออแปลกนะเขาแขวนมาเป็นสิบสิบปีไม่เห็นเป็นไร นี่พวกที่มาซ่อมแซมคงจะแขวนไม่ดีละมั้ง
เออแล้วแล้วในกลับล่ะคะคุณอา
โน่นน่ะตามมานั่นไง
อ้าว ในกลับ นี่ลูกอนงในกลับแบบแกจะมาบอกเราให้ดูห้องขังนะลูก แกบอกว่ามีเจ้าคุณอะไรก็ไม่รู้อะถูกขังตายอยู่ในนั้น เป็นสามีคุณชวดนะลูก
คุณชวด
ย่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีห้องขังอะไรที่ว่านั่นน่ะ
ปู่กลับไหนจ้ะปู่จ๋าไหนห้องขังอยู่ตรงไหนอ่ะคุณชวดเอาคุณเชษฐาไปขังไว้ที่ไหนจ้ะปู่ ปู่
แกไม่ยอมพูดกับใครหรอกนอกจากคุณอาหญิงเท่านั้น
ค่ะ ปู่ต้องไม่ยอมพูดกับลูกอนงแน่ๆแต่ปู่ต้องยอมพูดกับนายออนแน่
นายอ่อนตายไปแล้วใครรู้จักนายอ่อนเออ
ฉันฉันนี่ไงจ๊ะฉันรู้จักนายออนนายออนน่ะเป็นคนที่อื่นใช่ไหมเป็นเมียของเจ้าคุณแล้วทีหลังเจ้าคุณก็มาแต่งงานกับคุณประยง แล้วเจ้าคุณก็ฆ่านายออนซะเพราะว่าเขาไม่ได้รักนายออนแล้วใช่ไหมจ๊ะปู่กลับใช่ไหม
ไม่ได้ฆ่า ไม่ได้ฆ่า
เขาเชื่อ
ท่านเจ้าคุณไม่ได้ฆ่าคุณหนูรู้จักใคร
เจ้า เจ้าคุณเชื่อแต่คุณประยงใช่ไหมจ๊ะ ฉันรู้นายกลับฉันรู้ แล้วตอนนี้ก็มีคนเอาคุณเชษฐาไปขังไว้ใช่ไหมอยู่ไหนปู่กลับอยู่ไหนจ๊ะบอกมาเถอะบอกมาเร็วๆ
จริง จริงครับ ความลับมันปิดไว้ไม่มิดหรอก กว่าจะรู้ได้ อะไรเป็นอะไร ท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณเราก็ช่วยไม่ได้แล้ว เออ เออ เหมือน เหมือนคราวนั้น ก็ ก็เหมือน คราวนี้ เหมือนกัน
ไม่จริงปู่กลับบอกมาสิว่าห้องขังอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน เพราะว่าเจ้าคุณเจ้าคุณฆ่าคนตายใช่ไหม ถึงถูกเอาไปขังอ่ะใช่ไหมใช่หรือเปล่าล่ะ
ท่านเจ้าคุณไม่ได้ฆ่า ไม่ได้ฆ่าอีดิ้งด้วยซ้ำ ไม่ได้สั่งให้ไปขังอีดิ้งมัน ยกโทษให้อีดิ้ง แต่ แต่คุณท่านคนใหญ่สิ โกรธอีดิ้งมัน หลายเรื่อง คุณท่านคนใหญ่ ไม่กล้าสู้ความจริง คุณท่านคุณใหญ่ เรียกอีดิ้งมาด่า หาว่า อีดิ้ง ดิ้งโดนเขียนทีสองทีก็ปากเปราะแล้ว คุณท่านคนใหญ่ เลยให้ไอ้คลาย ไอ้คลาย จับอีดิ้งไปขัง แล้วบอกว่า บอกว่า อย่าบอกใครเด็ดขาดนะ ไอ้ใครมันกลัวคุณท่านคนใหญ่ กลัว กลัวว่ามันปิดความลับไม่ได้ จนกระทั่ง จนกระทั่ง เมื่อคืนนี้ มันมาหาผม มาหา
ตะคล้ายแกตายมาเกือบสามสิบปีแล้วนะ
โอ๊ย เออแล้วเจ้าคุณกับนายออนนี่เป็นใครกันคะ
อาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ คงเป็นความหลังก่อนเราเกิดนะ
เอ๊ะถ้าอย่างนั้นทำไมลูกอนงถึงได้รู้เรื่องเขาล่ะคะ
ไหนคะมาบอกอะไรจะปู่เขามาพูดว่าอะไรอ่ะ
เอาละ ไอ้กลับไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแล้ว ไม่กลัว เออ เออ ใครจะเอาไปตัดหัว ต้มยำทำแกงยังไง ไอ้กลับไม่กลัวแล้ว ไม่กลัว เออ
หาอะไรอะจ๊ะ
ประตูกล ประตูกลกดแล้วมันเปิดได้
ประตูกล อยู่ไหนอะจ๊ะ ไม่เห็นมีเลยนี่
เอออยู่หลังภาพนี่
เร็วนิ่มนอบช่วยกันยกของออกเร็ว
เออ เอออยู่หลังภาพนี่ละ เออ เออ เอออยู่ข้างหลังนี่ข้างหลัง หลังภาพนี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไง นี่ไง นี่นี่นี่ โอ้เจอแล้ว เปิดแล้ว เปิดแล้วโอ้ โอ้ โอ้
คุณเชษฐาเชษฐา
ท่านเจ้าคุณ คุณท่านคนใหญ่ แล้วก็ ก็ เออ อีดิ้ง เออ อีดิ้งเมียของข้า หมดเวรหมดกรรมเสียทีนะ เออ ข้าจะเอาเองไปเผา เองได้สบายทันทีหนึ่ง เออ
ในกราบอย่าเลยจ้ะฉันว่าเราไปทำพิธีกันที่วัดดีกว่า
ไม่ยอมไม่ยอม
รวมทั้งเจ้าคุณและก็คุณประยงด้วย
ข้าจะเอาไปเผาเอง
อย่าห้ามแกเลยปล่อยแกเถอะ แล้วเราค่อยนิมนต์พระมาสวดทีหลังก็แล้วกัน
นี่กี่วันแล้วครับเนี่ย
เป็นวันที่สี่แล้วค่ะ
ร้องไห้ทำไมอ่ะ อย่าร้องไห้เลยนะครับ
คุณแม่ว่าเราช่วยเอาคุณเชษฐาออกไปก่อนดีกว่านะนอบนิ่มเร็วช่วยกัน
ว่าไม่ตายสักทีเสียดายจัง
นี่เคราะห์ดีนะที่ในกลับน่ะแกกลับใจสมชื่อ
เออนอบนิ่มไปหาอะไรมาให้คุณเชษฐาทานหน่อยไปถูกขังอย่างเงี้ยหิวตายเลย
ข้าก่อนนะ คอยข้า คอยข้า
เออแข็งแรงดี เป็นราวันเดียวก็คงตาย
ผมนอนอยู่ตลอดเวลาเลยครับ การนอนเนี่ยมันช่วยระงับความหิวได้ เหมือน ผมนอนอยู่บนเตียงป่วยหนักๆนะครับ
แม้แต่คนป่วยเนี่ยเขาก็มียาฉีดยากินนะคะคุณเชษฐาแล้วหมอเขาก็ยังให้น้ำเกลืออีกต่างหาก
ผมก็สมมติเอาสิครับ
ตายไป เพราะจงรักภักดีแท้ๆวิญญาณเองคงลำบากมากนะ ดิ้งเอ้ย เองทำผิด เพราะเองรักคุณท่านคนใหญ่ เออ
แต่วิชัยแกโทรมาค่ะแก้ตัวซะยาวเหยียดเชียว
ช่างมันเถอะไอ้จอมกระล่อน
คุณขาแย่แล้วค่ะแย่แล้วปู่กลับเอาภาพคุณท่านไปเผากำลังเผาควันขโมงเลยค่ะหนูห้ามแกก็ไม่ยอมค่ะ
เห็นทีจะหมดอาถรรพ์คุณประยงสักที
ขอบคุณคุณประยงมาก ฉันเห็นน้ำใจที่แท้จริงของคุณแล้ว ลาก่อนคุณประยง ผมกับคุณอนงวดี ก็จะไปตามทางของเรา เราคงจะได้พบกันอีกณที่ใดที่หนึ่งชาติหน้าพบหน้าก็ได้ลาก่อน คุณประยง
เมื่อถึงเวลานั้น หลานยินดีที่จะหลีกทางให้คุณชวดค่ะ แต่หลานขอคุณชวดอย่าทำร้ายใครอีกเลยนะคะ หลานให้สัญญาค่ะ
คุณประยงเธอคงไปตามทางของเธอแล้วล่ะ
ที่จริง คุณประยงน่าจะทิ้งของที่ระลึกไว้ให้เราบ้างนะ เพื่อเป็นการตกลงว่าเธอยินยอมที่จะไม่ทำอะไรอีก เหมือนของคุณประยงจังเลย
จริงเหรอปู่ที่ปู่ตาตายอ่ะ
จริงครับคุณสวัสดิ์ เออ
เฮ้ชัยโยลูกสวัสดิ์มีเพื่อนแล้วปู่ตายเร็วๆนะ
ตอนที่ผมถูกขัง ผมฝันเห็นเด็กผมจุกหลายครั้ง เขาเรียกผมว่ารักพ่อพ่อ แกอยากจะมาเกิดอีก
อืม อะไรคะ
ว่ายังไงครับ คุณรู้ใช่ไหม ว่าลูกสว่านนะ คือลูกของเจ้าคุณกับแม่ออน
อืมค่ะ
ถ้าอย่างนั้น เราอย่าให้ลูกเรารอนานเลยนะ นะครับ ว่าไงครับ ผมจะจัดการทำบุญบ้านครั้งใหญ่ พร้อมกับงานของเราด้วยนะครับ
เจ็บ เพียงใดก็จะ
จะเสียงดังนะเดี๋ยวเด็กนิ่มตื่น
เธอนั้นมีคนอื่นเคียงกาย รู้ทั้งรู้แต่รักยังฝังใจถูกทำลายหัวใจแหลกราน เจ็บ หนักหนาแต่ก็ยังฝืนทน สุด สับสนไม่เป็นหนึ่ง ก็ยอม หึงและหวงเจ็บจนใจต้องตรอมให้วิญญาณสิงภาพอยู่ตามไป ภาพอาถรรพ์ซ่อนวิญญาณรักกับความแค้นฝังแน่นข้างใน